ถือว่าโอ้ยกินนี่ทีเลย
บ่เป็นหยังดอก
กินก็ได้ดอกขนาด
เอาผัดเด้อมื้อนี้ ลงมือ ลงมือเด้อ
เดี๋ยวมานี่ มานี่ มานี่
บ่าวคาดงสิจัดการเด้อมื้อนี้ครับ
โอ้ ตื่นกล้องเดียว
บ่าวคาดงกับผัวอีเจียว
เอาไปดู
เลขา อุ้ย ลูกมือ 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 จัดการนี้บัดนี้ ใส่น้ำมันลงไปเลยครับบัดนี้
มันถ่ายบ่ล่ะนั่น
ถ่ายเลยเนาะ บ้ามึง
มึงอย่าเอาสิออกเด้อ
เบิ่งไง
บ่ออกจังได๋ เขาสิหาเงินแหม
โซเชียล โซเชียล
ครับพี่น้อง จวดจ้า
หนูลงผัดเด้อบัดนี้เด้อ
ภาค ภาค
โอ้ย คั่วก่อนบัดนี้
คั่วให้แหมพี่น้อง
คั่วมันเข้ากันเด้อบัดนี้ครับ เข้าน้ำมันหน่อยๆ หนูเด้อ มันแมวนี่ หนูนี่
บ่ได้ถ่ายตอนเห็นเนาะ คั่วตอนคั่ว
บ่ได้ถ่ายตอนใส่บ่วง คนหลายครับ
หอมแล้วพี่น้อง โอ้ หอมเลยดิ หอมแล้ว บ่แต่ผัดก็หอมแล้ว
ทีมงานครับเด้อเนี่ย ทีมงานเสือลาย
แล้วแล้ว
เสียงอีเจียวเอิ้นผัวซื่อๆ ครับ
ครับ ผัวชื่ออะไรครับ
เอาอีก เอาอันนี้บ่าวคาดงแล้วครับ อันหัว อันเบิ่งแต่หัวก็ฮู้จักแล้วนี่ เอาเบิ่งชัดๆ
กับผู้ไทย
กับบ่าว
บ่ลื่นกันดอก หันไปหาผู้ไทยเนาะ
ให้พ่อใหญ่มิน พ่อใหญ่มิน พ่อใหญ่มินติดตามนะ เอฟซีเพิ่น
หันไปหาผู้ไทยหน่อยนี่นี่
เออ เอานี่ครับ คือกันนะครับ ทรงผม
มันบ่เลื่อนกันดอก
เออ
เบิ่งแล้วนั่น ก้มลงแฮงคัก
อันนี้ตัดผมมาใหม่ มา พอละ
<laughs>
เออ ใส่แล้วดิ สากกะเบือใส่ดิ เห็นบ่ ใส่เครื่องแล้วครับ เริ่มใส่เครื่องแล้วดิ บ่าวคาดงแล้วเริ่มจัดแล้วดิครับนี่ ใส่เครื่อง ใส่พริกแกง ใส่เครื่องตำแล้วดิครับ เอาไปเรื่อยแล้วครับ มาเรื่อยแล้วครับ มาเรื่อยแล้ว
เว้าไป เว้าไป กำลังคล่อง
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว ผัดแล้วครับนี่
กำลังมีสีสันแล้ว
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แซ่บ
โอ้ย กำลังกินอยู่
มันสิแซ่บอยู่แล้วแหละ จังได๋ก็แซ่บ หอมห่วยๆ หอมแล้วครับ กะแม่นโทรศัพท์มันมีกลิ่นที่พวกเจ้าได้กินเบิดนั่นแหละ มันบ่ได้กินซื่อ
พุ่นแล้ว
แซ่บหอมห่วยๆ
หอมอีหลี
พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ยพุ่น ขั่วนะ บ่าวขาดงเราจัดการขั่วอย่างเดียวครับ
ขั่วแหม
แห้งๆ จักหน่อย ไฟไหม้หม้อ ไฟไหม้หม้อ เคยกินอยู่บ่ไฟไหม้หม้อครับผม นี่ละ กำลังจัดไฟไหม้หม้อ
แม่น ขั่วใหม่ๆ ก็หอม ได้กลิ่นหอมแล้ว เฮาน้ำลง นี่ ว่ำ
แล้วเติมน้ำเด้อบัดนี้ครับเด้อ เติมน้ำ
ใจเย็นบัดนี้
เติมน้ำเล็กน้อยบัดนี้
แล้วแต่จังหวะ
เบิ่งจังหวะเอา แล้วแต่สูตร แล้วแต่สูตรไปสูตรมัน สูตรมันค่านั่นเตะอันขี้หัว <laughs> ปรุงเครื่องเลยครับ วันนี้มีปรุงเครื่องเด้อ
ใส่หอยยังไงครับพี่น้อง
ใส่หอยครับ
แม่น
ผู้ใดหอยน้อยหอยใหญ่ก็แล้วแต่มัก
เออ
เออ ผู้มักหอยน้อยหอยใหญ่ก็มัก
อันนี้หอยใหญ่
เออ อันนี้หอยใหญ่เด้อนี่ เสียหอยใหญ่ เติมลงไปครับผม
เออ แล้วคล่องกันเถอะว่า
เออ มักจังไดก็เติมลงไป รสดีจักหน่อยครับ มักหอยน้อยหอยใหญ่ เอาไปสร้างกันไป ได้การอยู่
ผงนัวเฮาใส่ป่ะ
ผงนัวใส่อาจารย์
เห็นแล้ว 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 เห็นแล้ว
ครัวมันใหญ่ครับ หาจักหน่อย บ่เป็นหยัง แต่มันก็พอเก่าแหละครับ นั่น ทุกอย่างมันต้องพอแหละครับ คนหาจนเจอ เออ
โอ้ย
ตามใจเชฟครับ ทรงผมเชฟจังใดก็จังซั่นล่ะ
บอกไว้จักหน่อยกัน เอาจักหน่อยกัน
บ่